มา เอาแล้วครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย มาพบกับผม Bellnation ที วี อีกเช่นเคยนะผม ตอนนี้คุณอยู่ในเกม Stardew Valley ใน part ที่สามแล้วนะครับผม โอเค เรามาอะไรวะ มันให้ไป เซอร์ไพรส์ ด้วยของขวัญ เอ่อ เอาอะไรอ่ะ จะเอาอะไรล่ะ เซอร์ไพรส์ เอ่อ ไม่รู้อะผม รับมาก่อนแล้วกัน นะ รับ รับมาก่อนอันที่อันหายหายเนี่ย ผมแม่งไปสับทิ้ง นะครับผม ก็เลย เออ เลยตามไปเลยตามเลย ช่างมัน นะครับ เราเก็บเท่าที่เราเก็บได้ เดี๋ยววันนี้เราจะไม่ลืมที่จะเอาของขวัญไปให้ นะครับผม เอ้ยไม่ใช่ของขวัญเดี๋ยวเออ ของขวัญแหละ ไม่มอบให้ เอาขาย เดี๋ยวดาวทองเราต้องเก็บไว้ป่าวะ รู้สึกว่าจะมีพวกของของที่ต้องใช้ดาวทอง เปิด เดี๋ยวเดี๋ยว ดาวทองเก็บไว้ก่อน โอเค เออเราจะเอา เอา เอาเมลอน เดี๋ยวก่อนนะ เมลอนอยู่ไหนวะ เมลอนอยู่นี่ เมฟักทอง เมลอน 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 ไม่จำได้เก็บไว้ในนี้ อ๋อนี่ไง เมลอน โอเค แล้วก็ เฮลี่ชอบอะไรวะ เฮลี่ แต่ผมปกติผมใช้น้ำผึ้งไง นี่เฮลี่ไม่ได้ชอบมากนะ แต่เขาถือว่าชอบ แต่ไม่ได้แบบชอบชอบมากที่สุดนะผม สำหรับของเฮลี่ หีบนี้ป่ะ หีบนี้นี่มันผัก เนี่ย โอเค เดี๋ยววันนี้จะเอาของไปจีบทั้งสามคนนะครับ เพื่อให้หัวใจขึ้น โอเค โอ้โห หญ้าซื้อมาหายหมดเลย ตายแล้วสิบอัน ผมว่าต้องล้อมรั้วไว้ก่อนไหม ต้องทำรั้วกันหญ้าไว้ก่อน ไม่งั้นไม่ไหว หญ้ามีเท่าไหร่หายหมด นะครับผม เอ่อ เดี๋ยวค่อยไอ้นี่ เดี๋ยวค่อยมาดูนะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บ ไปดูหมาก่อน เห่าห้องห้องอยู่ โอเค เอากระหล่ำขึ้นยังฟาร์มนี้ แปลงนี้ยังไม่ขึ้น เอาไว้ติดหุ่นไลกา ตรงนี้ว่าจะเว้นสองช่อง เดี๋ยวเอาไว้ฤดูหน้าแล้วกัน ค่อยขยายออก นะครับ ไป ไปจีบสาวกันดีกว่า ไปหม้อสาว <laughs> เฮ้ย วันเกิดเฮลี่เลยมาแล้วนี่หว่า กูลืม ใช่ไหม วันที่เท่าไหร่อะลืม สิบสี่เมื่อวานไง โห ไม่งั้นจะได้หัวใจเพิ่มเลยว่าเราให้ของขวัญที่เขาชอบมากที่สุดนะครับ โอเค เรามาอันนี้ไงอยู่นี่พอดีเลยเพนนี เรามอบให้ก่อนนะ โอเค คุยเรื่อยๆ คุยเยอะๆ มา แล้วก็ไป เฮนรี่ต่อ เฮนรี่ที่รัก โอเค ให้ โอเค เฮลี่ คุยคุยเยอะๆ เมื่อวานผมว่าจะไม่ลืมวันเกิดของเฮลี่นะ ลืมจนได้วะ เอ่อ อาบิเกลส่วนใหญ่อยู่ในห้องครัว แล้วเขาก็ชอบกินฟักทองเป็นที่สุด เราก็เอาฟักทองให้ นี่ โอเค ป่ะ เรียบร้อย แล้วเราก็ซื้อหญ้าไปเยอะๆ เอาหญ้า หญ้า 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 หญ้าขายแพงจังหวะตั้งร้อยหนึ่ง ยี่สิบห้า สองพันห้า อะ โอ้โห ไม่ร่ำรวยจริงไม่ลงทุนขนาดนี้เนี่ย เรา เอ้ย มีภารกิจทำอะไรวะ Need L เอ่อ เอลนี่เราต้องตกตอนวันที่ฝนตกไม่ใช่เหรอ ไม่เอาอะ หายาก เออเราหยอดกระปุกอันนี้ก่อน เหลือหมื่นหนึ่ง โอเค อืม ไม่รวยจริงทำไม่ทำอะเนี่ย ได้อะไรวะ สายล่อฟ้า เอามาทำอะไรเนี่ย มีอะไรไหม ไม่มีละ กับฟาร์มนะครับ นี่เราปลูกหญ้าไปจะหายอีกไหมเนี่ย เราขอล้อมรั้วได้ไหมอ่ะ ลืม เดี๋ยวเราไป อย่าออก อย่าออก เราไม่ให้ออกหรอก เราไว อืม เดี๋ยวไปเอา ผมว่าต้องไปเอาไอ้นี่ออกมาเลยดีกว่า เอามา แล้วก็มาไว้ข้างนอกดีกว่า ไว้ข้างในรู้สึกว่าไม่ค่อยได้ใช้ เอ่อ เอาทีอย่างงี้เข้าไปข้างใน โอ้ย อะไรกันเนี้ย เอากล่องไว้นี่ หีบไว้นี่ แล้วก็รีดนมวัว หนึ่ง สอง เอ้ย มันมีเรซิน อ้าว ไม่มีนี่ว่ะ ข้างในมันเกี่ยนเข้าไปตัวหนึ่ง สามตัว โอเค ได้นมมาสี่ แล้วก็ไปเก็บไข่ก่อน ไข่ ไข่ เอาฟางมาอันหนึ่ง ขอฟางอันหนึ่ง โอเค เอ่อ เอาฟางไว้ โอเค มา มา เก็บ โอ้โห ฟางอันนี้หายสองเลยเว้ย โอเค มา เรียบร้อย ไม่กิน ไม่กิน ของซื้อของขายจะกินทำไมเรา เออ ไป เรียบร้อย เอาที่รีดนมเก็บ โอเค เรียบร้อย เราต้อง เดี๋ยวเอา เดี๋ยวไปเอารั้วมาก่อน โอเค เก็บ เก็บ อื้อหือ เยอะ วันนี้ได้เยอะ วันนี้ได้ของเยอะ อันนี้เราเกะกะ เกะกะ เออ โอ้โห วันนี้ได้แบบของบานเลย เราต้องทำทุกอย่างให้ให้สวนเราเนี่ยดูระเบียบเรียบร้อยนะครับ เก็บสิ เก็บสิ รออะไรล่ะ มา หมาก็วิ่งไวไว เอาไปขาย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไข่ใส่ก่อน ไข่ใส่เครื่อง อืม โอเค เอาไข่ใส่เครื่อง แล้วก็ไข่ใส่ไข่ไข่ใส่ โอเค เรียบร้อย ก็เอาที่เหลือ ขายแซลมอนเบอร์รี่เอาเก็บไว้กินดีกว่า รู้สึกว่า เอาไปหมักไหมหมัก เผื่อได้เผื่อได้ไวน์มันต้องใช้องุ่นอะดิ แต่องุ่นเกมนี้รู้สึกว่าปลูกไม่ได้ เอาไปหมักไม่ใช่ เอาไปหมัก อ้าวรถไฟวิ่งผ่าน แต่ผมไม่เคยขึ้นรถไฟเลยนะ ไม่รู้รถไฟมันพาไปไหนนะครับ ก็เออลืมเอาสายล่อฟ้ามาตั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอารั้วก่อน รั้วมาเพื่อเพื่อกัน ไอ้พวกหญ้าพวกนี้นะครับผม รั้วกับไม้ก่อน เราทำการปลูกหญ้า แม่งไม่น่าตัดทิ้งหมดเลย เอาซะเตียนเกลี้ยงเลย โอเค เอ่อ ไม่พออ่ะ ต้องขยายอีก ขยายอีกก็ อีกห้าช่องเหรอ เอ่อ อีกห้าช่องก็สับ อันนี้ออก อ่ะ เราก็ ไปอ้อม โอ้ ชีวิตลำบากลำบน เกิดเป็นคนเนี่ยมันลำบากลำบน โอเค เรียบร้อย สับก่อน เดี๋ยวค่อยเปิดให้บริการนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเปิดให้บริการขอเลี้ยงหญ้าเยอะๆก่อน เอ้ย เสียงอะไรเหมือนใครเติมน้ำ อืม พูดถึงเราก็เติมน้ำด้วยดีกว่า โอเค ไปตัดไม้ข้างล่างก่อนดีกว่า เผื่อไม้ไม่พอ นี่แซลมอนเบอร์รี่ มา เก็บอีก อันนี้อะไร เก็บก่อน ว่าจะตกปลาก็ไม่ได้ตกเลย โอเค แซลมอนเบอร์รี่ แซลมอนเบอร์รี่ เก็บมาให้หมด เฮ้ย เราต้องตัดด้านนี้ เดี๋ยวมันล่วง ล่วงลงน้ำหมด เออ เลยไม่ได้เก็บไม้แดงเลยนี่ว่าวันนี้ เดี๋ยวไปเก็บไม้แดง เดี๋ยว สามต้นนี้ก่อนแล้วกัน เอาไว้ทำหมวกฟาง ไม่ใช่ คนละเกม เล่นแล้วเล่นซ้ำนะฮะ <laughs> โอเค นี่โห สีแบบโคตรเข้ากับพื้น โคตรเข้ากับพื้นเลย หนึ่ง โอ้ แซลมอนเบอร์รี่ มีแซลมอนเบอร์รี่ด้วย เก็บครับ เอามาเยอะๆ เอามาเก็บไว้ก่อน โห สีแบบใกล้เคียงพื้นมากเลย เก็บไม้แดงก่อน ไม่ได้มาเก็บนาน นะครับผม แนะนำแหล่งนี้นะ ใครที่กำลังจะขยายบ้านนะผม แล้วหาไม้แดงไม่ได้ ไม่ต้องไปลงเหมือง ตรงนี้แหละ ได้วันละสิบสองนะผม เก็บสักสิบห้า สิบเท่าไหร่ สิบสอง สิบสามวันก็ได้ครบละ ไม้ร้อยห้าสิบอันนะครับผม ไว้ขยายบ้าน ขั้นสุดท้าย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอ้ย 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 เนิร์ด เนิร์ด เจอเนิร์ด โอเค สิบสองไหม ดูดิ สิบสองอันยัง โอเค ไป หัวแรงยังเหลือ แล้วก็เวลายังเหลือ ทำอะไร ตัดต้นไม้ต่อ <laughs> เงินเป็นหมื่นก็หายไปในภายในวันเดียว เดี๋ยวกัน ผิดอัน อีกต้นหนึ่งแล้วกัน อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ตัดได้ไหม <laughs> มันจะใหญ่เกิน โอเค ตัดต้นนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัด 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 อืม โอเค เรียบร้อย อืม กลับบ้านไปนอน แล้วเราเปิดบริการอันนี้ เอา off order ไปก่อน โอเค coming soon เดี๋ยวจะเปิดบริให้บริการเร็วๆนี้นะครับ อึ๊บ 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 เออ เสียงมันปุ๊บ ปุ๊บ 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 อ่ะ ขาย มายองเนส ขาย ขาย สลามเก็บไว้ ตอนแรกผมขายทิ้งหมดเลย มันต้องใช้นะ สลาม ใช้ในการคราฟของ สายล่อฟ้าเอาไว้ไหนดี ตรงนี้ โอเค มีเห็ดให้เก็บไหม โอ้ย จะนอนดึกแล้วอะ จะเที่ยงคืนอยู่แล้ว โอ้ย เก็บเห็ดก่อน มา มา เก็บเห็ดไปขายก่อน เออ นอน นอนดึกละ ฟาร์มของเราเริ่มเติบโตนะผม ปีแรกนี่แบบ ลำบากลำบนมาก กว่าจะมีทุกนู่นนี่นั่น หลายๆอย่าง โอเค เดี๋ยวแล้วบลูเบอร์รี่ปลูกได้ป่าวะ เราไม่เห็นเมล็ดบลูเบอร์รี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันอะไรวะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดู อือหือ เราได้ farming ตั้ง สองพันแปด นะผม เงินมา สี่พัน กว่า อืม เงินต่อวันนี้เยอะแยะมากมาย นี่อะไรเนี่ย เก็บอะไรได้บ้าง เอาเก็บนี้ได้อีก ขายครับ เอาแซลมอนเบอร์รี่มาอยู่ตรงนี้ใกล้ๆ ฮะ มา ทำอะไรดี วันนี้ อันนี้ไง ขึ้นแล้ว งอกแล้ว เดี๋ยวต้องไปซื้อ วันนี้วันอังคาร เดี๋ยวเดี๋ยว ระหว่างไปก็อย่าเพิ่งสนใจด้านล่าง เดี๋ยวเอาอันนี้ไปด้วย ของเหมือนเดิมนะครับผม เอาไปจีบทั้งสองคน โอเค เราต้องมีหน้าที่ไปทักทาย เอ้าทำไมสามอันนี้มันยังไม่ อ๋อ มันคนละ ผมลงคนละวันกัน มีทั้งหมด แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม เดี๋ยวนะ มีทั้งหมดหกอัน แปด ห้า สี่ ห้า แปด ห้า สี่สิบดิ แปด หก สี่สิบแปด ไง ให้น้ำน้องหมาเราหน่อย ให้น้ำเสร็จดีใจวิ่งไปนู่น โอเค ขาย ขายให้หมด โอเค ลืมเอาของ เมลอน แล้วก็ฟักทอง อยู่นี่ เมลอน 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 แล้วก็โห จะหมดแล้วด้วย ฟักทอง เมลอน เอ่อ แต่หัวใจเต็มเราก็ไม่ต้องให้แล้วแหละ หัวใจเต็มเราก็ขอแต่งงานอย่างเดียว โอเค ของที่ชอบมากนี่เดี๋ยวผมต้องไปหาข้อมูลว่าเฮลี่ชอบอะไร เพราะผมจีบไปเรื่อยนะครับ เสียดายไม่ได้มาถ่ายตอนจีบ กะว่าเล่นแค่แบบเพลินๆ เพลินๆ แต่ไม่คิดว่าจะเล่นติดขนาดนี้ <laughs> โอ้ย คิดดูอะเล่นมาปีนึงอะ เอ่อ ตั้งในเวลาที่แบบผ่านนี่ผ่านมาหนึ่งปีกับสิบหกวันแล้ว ในเวลาแค่ประมาณไม่ถึงอาทิตย์นะผมไม่ได้คิดว่าจะเล่นแบบติดขนาดนี้ เป็นก็ว่าโครงการอื่นนี่พับไปก่อนเลย <laughs> โอเคค่ะ สำหรับฉันเหรอขอบคุณนะ โอเค เรียบร้อย ขึ้นไปหาอาบิเกล แล้วก็ซื้อเมล็ดพืชนะครับผม ฮัลโหลคุณแม่ คุณแม่ครับ เห็นอาบิเกลไหม อาบิเกลอยู่ที่ไหน โอ้โห อยู่ในห้องครัว อาบิเกลนี่อยู่ในห้องครัวตลอดทุกเช้าเลยนะผม เขาทำอาหาร เอาไป เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผิด โอ้โห อันนี้ให้ไม่ได้แล้วด้วย ตายละ แล้วมันไม่ค่อยชอบด้วย แต่หัวใจก็ขึ้นอยู่นะ แต่หัวใจก็ขึ้นอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยว เราไปเอาเมลอนมาก่อน ก่อนที่จะไปหา เออ มันไม่ชอบ ไม่ค่อยชอบเมลอนด้วย ตาย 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 ให้ผิดอัน ไม่เป็นไร หัวใจก็ขึ้นอยู่ อืม เราจะซื้อนี่เหมือนเดิม ทั้งหมด แปด หก สี่สิบแปด เจ็ดสิบแปด โอเค อือหือ เราให้ผิดอันแม่งโคตรเสียดายเลยอ่ะ อยู่ห้องสมุดเปล่า มาดูห้องสมุดก่อนเลยอันเนี้ย ไม่ได้ไปไหนนี่ไง อยู่จริงด้วย ไม่ต้องเสียเวลาเราตามหา โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค มีอะไรไปจากไหมไม่มี มีแต่ของไปทุบ ไปให้คินทุบ รู้สึกว่าจะไปให้คินทุบหลายวันละ ไม่ได้ไปทุบสักทีหนึ่ง ทุบหินได้อะไรวะ บริจาคไปยังไม่รู้ เดี๋ยวเข้าไปดู สเลดเหรอ โอเค ไหนเรามาดูดิ บริจาคเลย เออ ยังไม่บริจาค เอาไปบริจาคด่วน โอเค บริจาค อืม มันไม่ได้ new reward เหรอ ตึง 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 อ้าว เปลี่ยนเพลงได้ไวมาก มีหัวใจใครขึ้นบ้าง นี่ ยกเว้นไฮ ไอไม่ใช่ เฮลี่ โอ้ย ชอบอ่านผิด เอ้ย แซลมอนเบอร์รี่ นะครับผม แซลมอนเบอร์รี่ เก็บจ้า เดี๋ยวเก็บน้ำผึ้งไว้นิดหน่อยให้ เอ่ เฮลลี่นะครับ อาทิตย์นี้เราให้ของครบแล้ว เอ่อ โป๊ก เริ่มไปเลยว่าเราต้องมาดูวัวดูไก่ของเรานะครับ โอเค รีดนมวัว เข้าไปดูอาหาร เฮ้ย ทำไมมันมีสามฟองวะ หายไปไหนฟองหนึ่ง มันหายไปไหนฟองหนึ่ง เมื่อวานเราก็ให้อาหารนะ เมื่อวานให้อยู่นะ ทำไมวันนี้เหลือสาม อืม โอเค อันนี้ก็เหลือสาม เฮ้ย อืม มันหายไปไหนฟองหนึ่ง วันนี้ไม่ได้ตามเป้าที่ได้ทุกวันเลย เอ้ย แต่วันนี้มีผัก มีผักและผลไม้ อืม ได้ของเพียบ เพียบหก ทั้งหมดหก โอเค เอาไปขาย วันนี้ของขายเพียบ ทันอยู่มั้ง หนึ่ง อันนี้ขายไหม ขาย ขาย เอ่อ อันนี้ขาย นมวัวขาย เอาไปหาไม้แดงไหมวันนี้ เวลาเหลือ วันนี้ไปหาไม้แดงดีกว่า รู้สึกว่าตอนนี้เจ็บคอมากนะครับผม ที่ผมอัดนี่คืออัดสองคลิปต่อกันนะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาตัด แล้วค่อยลงทีเดียวรวดนะครับ แบ่งเป็น เอ่อ part แล้วประมาณไม่เกินสามสิบนาที โอ้โห สีกลมกลืน โอ้โห กลมกลืนมาก กลมกลืนมาก เราควรจะทำลายก่อน โอเค อุ๊ย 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 ตกใจ ตกใจ มันมาจากเนี่ย มันจากพงหญ้าแล้วตัวมันโคตรเนียนเลย ถ้าเวลาเหลือเดี๋ยวค่อยมาตกปลาบ่อนี้นะครับผม จะได้ปลาหลักๆก็คือเป็นปลาคราฟนะครับผม ปลาคราฟนี่กินได้เหรอ ผมอยากรู้เหมือนกันนะ เห็นตัวใหญ่ๆเป็นเป้งนี่กินได้เหรอ ไม่ใช่ว่ามันจะมีแต่ก้างเหรอ เออ เออ สับ สับ ตกปลา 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 อืม ติด ติด เออ ไม่ขยับเลยเหรอ นิ่งมาก อย่างนี้ก็สบายสิครับ perfect ไปเลยไหม perfect อื้อหือ ปลาคาร์ฟ อืม ตกบ่อปลาคาร์ฟ อืม อื้อหือ เดี๋ยว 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 โอ๊ย ยันโลก ไม่ได้ perfect แล้ว อือหือ ได้ เฮ้ย ได้ปลาอะไร โอ้สกิน ได้แล้วนี่หว่า เห็นแดงๆ นึกว่าได้ปลากระพงแดง ถ้าได้ปุ๊บเราจะเอาไป เอ่อ เอาไปหยอดเหรียญนะครับผม หยอดกระปุก อึ๊บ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 อืม perfect จ้า อืม wood skin อีกแล้ว ได้อะไรวะ ได้เหยื่อ เอามาทำไม เราลงเหมืองหาได้เหยื่อ และให้แค่อันเดียว อืมนี่สี่ทุ่มละ รถสุดท้ายละ ไม่ขยับจริงเหรอ อย่าหลอกนะ สบาย โอเคปลาคาร์ฟเอาไปขาย โอเค หนึ่ง สอง สาม แล้วเอาปลาชดเชยกับที่มายองเนสหายไปสอง มายองเนสหายไปสอง อืม ขายให้หมด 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 สลามกับไม้เก็บไว้ตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่ เหยื่อไว้นี่ เดี๋ยวต้องใช้ อันนี้ไม่เอาไปขายเหรอ เดี๋ยวค่อยเอาไปขายพรุ่งนี้ก็ได้ นอนก่อน อือหือ ปลดล็อกอะไรวะเนี่ย ช่างมัน โอ้โห ทำฟาร์มเป็นหมื่น บอกแล้ว ได้เงินชดเชย เอก อีเอก เอก สามหมื่น ไปหยอดกระปุกได้แล้วดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาสัก สักสาม สี่หมื่นดีกว่า เผื่อไว้ เอาไปหยอด ตอนนี้คืองานสวนเราก็ทำทุกวันไม่มีวันหยุด ตอนนี้เราไม่ต้องเอาของไปให้ใครแล้ว อันนี้ขึ้นหรือยัง เอ้ย วันนี้วันพุธปิดพอดีด้วย ซื้อเมล็ดไม่ได้ด้วย ตายแล้ว ไม่ซื้อมาเผื่อ โอเค ไม่ซื้อมาเผื่อนะครับ โอเค พรุ่งนี้ก็ได้ปะ เดี๋ยว รีดนมวัวก่อน นี่วันนี้ได้ไข่สี่ฟอง แต่ฟองเล็กมาก เอาเฮมาใส่ก่อน นี่วันหนึ่งไม่ทำอะไรก็เนี่ย เจ็ดโมงยี่สิบละ ชั่วโมงหนึ่งผ่านไปไวมาก ยังไม่ทันได้เข้าเมืองเลย วันนี้วันพุธปิดด้วย ร้านปิด ทำไงดี โอเค โอ้วันนี้ไม่มีไข่ฟองใหญ่เลยเหรอ โอเค ขาย เอ้ย ลืม เอานมขายไปก่อน แล้วก็เอาไข่มา วันนี้ไข่ไม่มีฟองใหญ่เลยเว้ย สอง สาม สี่ โอเค แล้วก็หนึ่ง สอง สาม ไม่ได้กิน โอเค ให้น้ำหมาก่อน วันนี้เราต้องไปคุยกับ สาวๆ ไปหม้อสาวๆ ไปะ นี่ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่หม้อสามคนขนาดนี้นี่ เจ้าชู้มากเลยนะ <laughs> นะ โอ๊ย แซลมอนเบอร์รี่ เห็นไม่ได้เราต้องเก็บจ้า เอามากินไว้ใช้ หรือขยะด้วย หรือขยะจ้า โอ้โห ได้ broken glass อีกแล้ว เอ้ย แล้ววันนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ วันนี้ วันนี้ปิดนี่หว่า แล้วแอบิเกลอยู่ที่ไหนวะ แอบิเกลอยู่ที่ไหน อาบิเกลช่วงเที่ยงเที่ยงน่าจะมาห้องสมุดนะ เหลือแค่หัวใจอีกดวงเดียวก็เต็มละ โอเค สองเหลือสองคนคนละดวง แล้วก็เหลือเฮลลี่อีกดวงเดียว อยากรู้เหตุการณ์หัวใจสิบดวงจะเป็นยังไงวะ โอเค เรียบร้อย ป่ะ นี่ไงอาบิเกลกำลังบ่นคิดถึงพอดีเลยที่รักจ๋า บ่นอีกดวงเดียวเองนะจ๊ะ พูดถึงทะเลเราไม่ได้ลงไปนานแล้ว เราไม่ได้ลงไปเก็บของนานมาก มา มา โอ้โห ร่ำรวยวันนี้ ร่ำรวยเงินทอง ไหลมา เทมา แน่นอน หมดยัง โอ้ มายองเนสเสร็จแล้ว ห้องอะไรหรอ นะ โอเค ห้อง ห้องอีกแล้ว อ่ะ เอามาขายก่อน ขาย อันนี้ขายไม่ได้ก็โยนไปก่อน ขาย ปะการังขายหมด หอยก็ขาย โอเค อันนี้ก็ขายไป ช่างมัน แซลมอนเบอร์รี่เก็บไว้ นี่ยังต้มไม่เสร็จอีกเหรอ ต้มกี่วันวะเนี่ยกว่าจะเสร็จ อุปกรณ์ทำอาหารเราต้องหาซื้อแบบ Harvest Moon หรือเปล่าวะ ใครรู้ช่วยบอกผมทีนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ อ้าว ได้ ยาง ขีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัย โอเค มากรีดยางมอไซค์อยู่ในกทม อืม โอเค โอเค เราไปหาไม้แดงดีกว่า ไม่มีอะไรขาย โอเค ไปหาไม้แดง ข้างล่าง รูน่าปลูกเมลอนได้แล้วนี่หว่า ก็ใกล้แล้ว แต่ว่าหัวใจ หัวใจของเพนนีคงจะเต็มก่อนมั้ง รูน่าเมลอน แล้วก็เอฤดูใบไม้ร่วงก็จะเป็นฟักทอง สองคนนี้จีบง่ายนะ ปลูกผักจีบ สับไหม สับ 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 เอา สับดีๆ มัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่าพึ่ง มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เสียงเหมือนสลาม ได้ยินเสียงสลามอยู่แถวนี้ โอเค มีเวลาก็ตกปลา ไปตกบ่อนู้นดีกว่า เดี๋ยวบ่อนี้แหละ ตก ดูดิว่าจะได้อะไร อึ๊บ อืม เอา perfect จ้า อืม small mouth bass อืม ปลาปากเล็กเหรอ อืม หญ้าไม่เอาอะไร ขยะไม่เอานะ เราจะเอาปลา ได้อะไรเอาเมาเมาอีกแล้ว นี่ที่ประจำผมชอบมาตกตรงนี้เลย อืม เคลี้ยงออกไป อืม ดึงมา นี่ถ้าไม่ได้ใช้เบ็ดอันนี้เนี่ย ผมว่ามันน่าจะยากนะ เพราะก่อนหน้านี้จำได้ว่าตกแค่ปลาธรรมดานี่ยากยาก เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง อืม เอ้ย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  เกือบ เกือบ เกือบไม่ perfect แล้วเวลา new record เรื่อยๆเลยเว้ย อืม โอเค อืม เรียบร้อย โอเค ไปนอนดีกว่า โอเค เอาปลาขายครับ เนี่ยขายไป ได้เวลานอน โอเค ยังไงวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับผม คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับผม ก็ยังไงเนี่ย ใครที่ชอบก็ขอให้กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะผม ยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่นใน part ต่อไปให้รับชมกันนะผม ก็ยังไงวันนี้ขอให้ทุกท่านหลับฝันดีนะผม May the fun be with you ขอให้ความสนุกสถิตอยู่กับทุกท่าน โอเคไปแล้วครับ สวัสดีครับ นอน อื้อหือ ได้มาเกือบหมื่นเลยนะเนี่ย โอเค